บอล กัมมัญญ์ร้องไห้รับสภาพเล่น Forex เพราะโลภเงิน วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กระทิงขุนณรงค์และบอล กัมมัญญ์ได้มาร่วมพูดคุยในรายการโหนกระแสพร้อมด้วยว่าที่ รอ ต่อ ธนกฤษจิตอารีรัตน์เลขานุการ รัฐมนตรีว่าการ ยุติธรรมโดยนักแสดงทั้งสองยืนยันไม่ได้ชักชวนใครมาร่วมลงทุน Forex สาม ดี เวลามีคนเข้ามาถามเพียงแค่บอกกล่าวว่าการเทรดเงินในลักษณะนี้เป็นอย่างไร ภาพจากโหนกระแส ช่วงหนึ่งของการพูดคุยหนุ่มกรรชัยได้ถามกระทิงออกมาตรงๆว่าเมื่อได้เข้ามาเกี่ยวพันกับ Forex สาม ดี จนเกิดผลกระทบต่อสังคมต้นสังกัดและแฟนละครมีจุดยืนหรือไม่ว่าจะทำอย่างไรต่อไปกับเรื่องนี้ กระทิงเผยว่าทั้งหมดตนโทษตัวเองที่คิดน้อยเกินไปไม่ออกมาแจ้งความจนทำให้มีผู้เสียหายและได้รับความเดือดร้อนตนไม่รู้จริงๆว่าจะถูกโกงแต่หากมีการตรวจสอบแล้วพบว่าผิดจริงก็พร้อมที่จะออกจากวงการเพราะคงไม่มีใครดูละครที่ตนเล่นแล้ว ในช่วงท้ายของการพูดคุยบอล กัมมัญญ์ได้หลั่งน้ำตาออกมากลางรายการพร้อมบอกว่าตนแค่รู้สึกอึดอัดจนหนุ่มกรรชัยต้องถามว่าเห็นไม่ค่อยได้หลับได้นอนเลยใช่หรือไม่ด้านนักแสดงหนุ่มยอมรับเพราะเครียดและไม่รู้ว่าทำไมเพื่อนต้องมาเจออะไรแบบนี้ ภาพจากโหนกระแส แค่อึดอัดครับมันเครียดอภิคือเพื่อนผมต้องมาเจออะไรก็ไม่รู้อ่ะ ภาพจากโหนกระแส ขอบคุณโหนกระแส